สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ
มาดูรำกันนะคะ
องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากโพพร้อมดอกพร้ำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย
ตอนนี้ พากันหลงกันเกิดขึ้นเลย
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
อ่าเออแม่จะรับ รับ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน
เจาะไปขานี่ ขาดแล้วอ่ะ พอจ้างอยู่พอจ้างอยู่
องค์พระโคดมเจ้า
จ้างร้อยเฮ็ด
จอมเงา
เฮ็ดสองร้อย
พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย
ยิ้มยิ้มให้เห็นแถวได้ไหม
โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยองขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 
เปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าแล้ว
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามีอีกบ่ โอ้มีสองเพลงนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งเพลงนะครับผมครับ
อีกเพลงหนึ่งน่าจะจังหวะเร็วเนาะน่าจะถูกใจช่างพงน่าดู
ก็มาเป็นรำ
นะฮะ
รีบมาเก็บ
นี่ตัวเลขนะบอก
ตอนนี้ สามเจ็ด ยังไม่มาอีก คือรำหลายสามเจ็ด
ส่วนหนึ่ง จุดทูบแล้วนะฮะ เมื่อไหร่ครับอีกมือสองมือได้เนาะ มือได้เนาะ
มืออื่นนี่ล่ะ
ลอกลอกมาอีกแล้ว
มือเนาะ สามเจ็ดนะพี่น้อง
จอยจอยดูกล้องให้ย่าหน่อย
ของย่านใด
เออเห็นหลัง
ได้เก้าแล้ว
ใครมาไหม
สามเจ็ดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
เออมาบังมือกล้องฉัน
นี่ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ
เอาก็ดีก็ดีดี
นี่ล่ะ
รำรอรำต่อ นี่เพิ่งนะคะมาทันนิดหน่อยนะคะเนาะ
ไม่
นี่เปิดเรียนไว้
ไม่
บ่เข้า YouTube ซั่น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามแฟมิลี่นะคะวันนี้ก็มาดูรำนะคะ
คือเก่าแล้วคือเก่าเอาพาเก้ามา
ขาเก้าที่เฮาได้นี้บ่ นี่ขาเก้าวันนี้บ่
พาเก้า
วันนี้คงจะมีรำกันหลายรอบนะคะ ก็หลายเจ้าเนาะ เอฟ ซี ของโกโก้ไลท์นะคะตอนนี้สิบเก้าท่านนะคะสิบเก้านางรำนะคะ
สิบนิ้ว วันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่
ก็มารับชมรับฟังด้วยกันนะคะ
พ่อปาริจิตอุ้มชู
องค์ปู่ท่านก็คงจะดีใจนะคะ
ให้ เฟื่องฟูสมปรารถนา
เพราะว่านานมากที่ท่านจะได้รำเนาะแต่ว่า
พรใด ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโล
รำทีก็ต้องรำหลายรอบ เพราะว่า
กา
นางรำก็ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ที่จำปาดงส่วนหนึ่งก็จะอยู่ที่กกอกนะคะเนาะ
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
บังกล้องแล้ว พี่นก ถ่าย ถ่ายเรา ลืมตลอด
โอ้
ขอพานมแบบพี่นก
ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย
เอา อะไรเนี่ย
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพองดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนยอดเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ
ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน
อย่าลืมนะครับที พี Coffee ครับศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ด
พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
ห้าสองหกนะครับ
ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่องมดโอมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนสามเจ็ด
อย่าลืมนะครับสั่ง ทีพี Coffee
สามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง
จ้าสามเจ็ดสองจ้า
สามเจ็ดสองนะ เอฟ ซี
ตอนนี้นะครับรำชุดที่หนึ่งนะฮะจบแล้วนะครับ
ทำตอนไหนชุดเขียวอ่ะ
ตอนนี้เลย
แล้วก็เห็นบอกว่านะธูป
ไปไปเปลี่ยนเลย
นะฮะธูปที่จุดนั้นมีเลขออกมาแล้วนะฮะ
อ่าย่าจะ
ไปดูเลขที่ธูปกันนะฮะทุกคนฮะ
สามเจ็ดสองจ้า
ไปดูธูป ที่ย่าจุดนะฮะเห็นบอกว่าเลขสามเจ็ดสองนะครับ เราก็ไปดูใกล้ๆเลยนะฮะ มาดูตัวเลขบรรทุกกันนะฮะ สามเจ็ดสองอ๋อนะครับ